คนเหล่านั้นที่คุณรอคอยอยู่ในใจ เขาอยากกลับมาหาคุณหรือไม่ ลองมาเช็คไพ่กันในวันนี้นะคะ หนึ่งถ้วย คนเหล่านั้นที่อยู่ในใจของคุณ ไพ่นี้ต้องการมา confirm ว่าพวกเขาเหล่านั้นอยากมีการเริ่มต้นใหม่กับคุณ พวกเขาเหล่านั้นอยากกลับมาหาคุณ เขาอยากให้คุณกับเขามีพลังงานความรักที่สามารถนับหนึ่งกันได้ เริ่มต้นกันได้ และ energy ไพ่ต่อมาพลังงานเป็นไพ่หนึ่งดาบ คุณได้ทั้งหนึ่งถ้วยและหนึ่งดาบในวันนี้ ซึ่งเลขหนึ่งคือเป็นไพ่ของการนับหนึ่งและเริ่มต้นทั้งหมด ที่สำคัญคือไพ่ energy นี้นั่นหมายถึงว่าการเริ่มต้นที่มีในเรื่องของการสื่อสารที่เข้าใจกันมากขึ้น ความจริงที่อีกฝ่ายหนึ่งจะต้องได้ยินจากอีกคนหนึ่ง ความกระจ่างเข้าใจ การเคลียร์กันในลักษณะของ การสื่อสาร การสื่อสารที่จะเหมือนคล้ายๆกับว่านำความจริงเข้ามานำความเข้าใจนำความกระจ่างในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะไพ่ energy ตรงนี้มีใครบางคนยังรู้สึกเหมือนแบบว่า คือยังมีคนที่ยังมีคุณอยู่ในใจที่ยังไม่สามารถที่จะเหมือนแบบปล่อยออกไปได้ ยังรู้สึกผูกพันหวงแหนพลังงานนี้ยังหมายถึงใครบางคนตรงนี้ที่อาจจะเป็นตัวพวกคุณเองที่รู้สึกผูกพันหวงแหนกับใครบางคนอยู่ ไพ่ตรงนี้มีพลังงานของการอยากจะสื่อสารมากๆ ไพ่ตัวแทนนี้เป็น energy ของการที่เหมือนว่าใครบางคนอยากมีโอกาสที่สามารถคุยกับพวกคุณได้ และรวมถึงบางท่านตรงนี้คุณอาจจะเป็นคนที่แบบอยากจะมีโอกาสคุยกับใครบางคนได้ทำความเข้าใจกันได้ สื่อสารไปในทางที่ดีได้เป็น energy อีกไพ่หนึ่งของในเรื่องของการ communication สื่อสาร อยู่ตรงนี้เป็นลักษณะของการคุยที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ energy นี้ไพ่ชัดมากๆ คือมีคนอยากมีโอกาสมีความสุขกับคุณ อยากกลับมามีความสุขกับคุณได้ และรวมถึงใครบางคนที่เป็น energy ที่คุณที่มาดูไพ่ในชุดวันนี้ อาจจะเป็นตัวคุณเองที่คุณอยากจะมีความสุขกับเขาได้อีกค่ะ เป็น energy ของคู่รักอะคือคู่รักที่มีความสุขที่มีวันดีๆร่วมกัน energy นี้มีใครบางคนอยากจะเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างรวดเร็ว อย่างแบบไวด่วนจีมากๆ แล้วก็รวมถึงอาจจะเป็นตัวคุณที่อยากมีเหมือนแบบว่าอยากมีโอกาสที่เข้าไปในชีวิตของใครได้เร็วๆ หรือกลับไปหาใครได้เร็วๆมากขึ้น หรือมีใครบางคนอาจจะรอให้ความสัมพันธ์สามารถมีโอกาสที่เหมือนแบบพัฒนาหรือเริ่มต้นไปในทางที่คิดหรือหวังแบบเร็วๆ energy ตรงนี้มีพลังของคนที่มีความรู้สึกว่า คนคนนี้อยู่ในความปรารถนาอยู่เขาเรียกว่า อยู่ในกิเลสตัณหาความปรารถนาลึกๆ และความใฝ่ฝันหรืออยู่ในฝันอยู่ใน list ของฉัน Energy นี่ยังหมายถึงพลังงานของคุณที่คุณฝันถึงใครคุณจินตนาการถึงใครและรวมถึงใครบางคนตรงนี้จินตนาการถึงพวกคุณค่ะ